สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่องน้องอายพระบ้านนะคะพี่ วันนี้เราเจอกันเป็น EP ที่ 1 นะคะ วันนี้หนูมีพระมานำเสนอพี่ๆจ้ะ เป็นพระเหรียญทั้งหมดเลยนะคะ จะมีประมาณ 50 รายการนะคะพี่ รายการละ 300 บาท ส่งฟรีมีปลายทางนะคะ โทรได้ที่เบอร์ 062 710 1745 นะคะ หรือแอดไลน์ได้ที่ yo010940yo นะคะ หรือพี่ๆท่านใดสะดวกแคปหน้าจอสแกน QR Code ไลน์ได้เลยนะคะ น้องอายพระบ้าน EP ที่ 1 นะคะพี่ 300 บาททุกรายการนะคะ ส่งฟรีมีปลายทางจ้ะพี่จ๋า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มกันที่รายการที่ 1 กันเลยจ้า ขออนุญาตซูมนะคะ ผิดถูกประการใดขออภัยพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ รายการที่ 1 นะคะ เหรียญหลวงพ่อโสธรปี 2460จ้ะพี่จ๋า รับชมไม่ชัดชมไม่ทันขอรูปภาพเพิ่มเติม แอด ID Line ได้เลยนะคะ รายการที่ 1จ้ะพี่ หลวงพ่อโสธรจ้ะ ต่อไปค่ะรายการที่ 2 นะคะ พระครูทองสุขค่ะพี่ รายการที่ 2 พระครูทองสุขจ้ะ วัดตโนดหลวงนะคะ ปี 2492จ้ะพี่ รายการที่ 2 นะคะ ต่อไปจะรายการที่ 3 ค่ะ เหรียญเจ้าคุณนอนหลังเต่าจ้ะพี่จ๋า เหรียญเจ้าคุณนอนหลังเต่ารายการที่ 3 จ้ะ ต่อไปค่ะรายการที่ 4จ้ะพี่ พระพรหมวัดช่องแคจ้ะพี่จ๋า พระพรหมวัดช่องแคนะคะ รายการที่ 4จ้ะพี่ ปี 12 นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่5จ้ะ พระพรหมสี่หน้าจ้ะพี่รายการที่5นะคะ เหรียญโล่พระพรหมสี่หน้าจ้ะ รายการที่5นะคะด้านหลังจะเป็น รอยอักขระรอยยันบ้างนิดหน่อยนะคะพี่ ต่อไปค่ะรายการที่6จ้ะ รายการที่6อันนี้เขาเรียกว่าอะไร หนูไม่ทราบจ้ะพี่ขออภัยด้วยนะคะรายการที่6ค่ะ ที่ระลึกพิธีไหว้ครูหลวงปู่ดู่ ปี19จ้ะพี่จ๋า รายการที่6นะคะต่อไปค่ะรายการที่7จ้ะพี่ รายการที่7นะคะหลวงพ่อโตบางพลีใหญ่นะคะพี่ หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่จ้ะ บางพลีใหญ่ใน รายการที่7จ้ะพี่จ๋า ต่อไปค่ะรายการที่8จ้ะพี่ เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะ เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรายการที่8จ้ะพี่จ๋า ต่อไปค่ะรายการที่9จ้ะพี่ รายการที่9เหรียญหลวงพ่อเชื้อค่ะ วัดบำเพ็ญบุญนะคะปี06จ้ะพี่จ๋า รายการที่9เหรียญหลวงพ่อเชื้อจ้ะ ต่อไปค่ะรายการที่10จ้ะพี่จ๋า รายการที่10เหรียญหลวงปู่ทวดจ้ะพี่ ปี 20นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ 11จ้ะพี่จ๋า รายการที่ 11เหรียญหลวงปู่เผือกจ้ะ เหรียญหลวงปู่เผือกนะคะ วัดกิ่งแก้วจ้ะ ต่อไปค่ะรายการที่ 12จ้ะ พระปิดตาไม่ทราบที่จ้ะพี่จ๋า เหรียญพระปิดตาไม่ทราบที่จ้ะพี่ รายการที่ 12นะคะ ขออภัยด้วยจ้ะ ด้านหลังประมาณนี้เลย ต่อไปค่ะรายการที่ 13จ้ะพี่จ๋า รายการที่ 13เหรียญหลวงพ่อเดิม เหรียญหลวงพ่อเดิมจะรายการที่ 13นะคะ วัดหนองโพนะคะพี่ปี 2482จ้ะ ต่อไปค่ะรายการที่ 14จ้ะพี่จ๋า เหรียญพระรอดจ้ะ เหรียญหลวงพ่อรอดนะคะ รายการที่ 14จ้ะพี่ ต่อไปค่ะรายการที่ 15จ้ะ เหรียญหล่อชินราชค่ะพี่ ผิดถูกประการใดขออภัยพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ รายการที่ 15เหรียญหล่อชินราชค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่ 16จ้ะพี่จ๋า เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญจ้ะพี่ เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญรายการที่ 16จ้ะ ต่อไปค่ะรายการที่17จ้ะพี่เหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะ เหรียญหลวงพ่อฉุยรายการที่16จ้ะพี่จ๋า ต่อไปค่ะรายการที่17จ้ะ ขออภัยค่ะ รายการที่18ค่ะพี่ ใช่ไหม16 17 18โอเค ขออภัยนะคะหลวงปู่โต๊ะรายการที่18จ้ะพี่ปี12นะคะ หลวงปู่โต๊ะปี12รายการที่18จ้ะพี่จ๋า ขออภัยด้วยนะคะเพลินไปหน่อยค่ะพี่ พระครูวิริยกิตินะคะ ต่อไปค่ะรายการที่19จ้ะพี่จ๋า รายการที่19เหรียญหลวงปู่ศรีจ้ะพี่ เหรียญหลวงปู่ศรีรายการที่19จ้ะปี19นะคะ วัดเขาถ้ำบุญนาคค่ะ ที่ระลึกในงานผูกพัดใช่ไหมคะ วัดเขาถ้ำบุญนาคจ้ะพี่ปี19นะคะ รายการที่19จ้ะพี่จ๋า ต่อไปค่ะรายการที่20จ้ะพี่ เหรียญหลวงปู่ดูวัดสแกจ้ะพี่จ๋าปี31นะคะ เหรียญหลวงปู่ดูวัดสแกปี31จ้ะพี่จ๋า รายการที่20จ้ะ วันนี้มีมาทั้งหมด50รายการนะคะพี่ รับชมกันต่อนะคะต่อไปค่ะรายการที่21จ้ะพี่จ๋า รายการที่21เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะพี่ เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนรายการที่21จ้ะ ต่อไปค่ะรายการที่22จ้ะพี่จ๋า รายการที่22เหรียญหลวงปู่ศรีใช่ไหมใช่ เหรียญหลวงปู่ศรีรายการที่22จ้ะพี่จ๋า วัดเขาถ้ำบุญนาคนะคะอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์จ้ะพี่ อายุ 126 ปีจ้ะพี่จ๋า รายการที่ 22 นะคะ หลวงปู่ศรีจ้ะ ต่อไปจะรายการที่ 23 เหรียญเจ้าคุณนอจ้ะพี่จ๋า เหรียญเจ้าคุณนอ ปี 2513 จ้ะ รายการที่ 23 นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ 24 จ้ะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อกลั่นค่ะ ปี 2469 จ้ะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อกลั่นนะคะ วัดพระญาติจ้ะพี่ รายการที่ 24 จ้ะ ต่อไปค่ะรายการที่ 25 จ้ะ รายการที่ 25 เหรียญหลวงพ่อฉุยอีกหนึ่งรายการจ้ะพี่จ๋า รายการที่ 25 เหรียญหลวงพ่อฉุยอีกหนึ่งรายการนะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ 26 จ้ะ 26 เหรียญหลวงพ่อกันค่ะพี่ ปี 2469 อีกหนึ่งรายการนะคะ รายการที่ 26 เหรียญหลวงพ่อกันอีกหนึ่งรายการจ้ะพี่จ๋าวัดพระญาตินะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ 27 จ้ะพี่ ฤาษีลิงดำค่ะพี่ไพรีพินาศนะคะ รายการที่ 27 จ้ะพี่จ๋าไพรีพินาศฤาษีลิงดำจ้ะพี่ ต่อไปค่ะรายการที่ 28 จ้ะพี่จ๋า รายการที่ 28 เหรียญหลวงปู่ทิมนั่งพานจ้ะพี่ เหรียญหลวงปู่ทิมนั่งพานรายการที่ 28 นะคะ วัดละหารไร่จังหวัดระยอง ต่อไปค่ะรายการที่29จ้ะ รายการที่29เหรียญ ไม่ทราบชื่อค่ะพี่ขออภัยด้วยนะคะวัดบางน้ำวนค่ะพี่จ๋า ปี2477ค่ะพี่ วัดบางน้ำวนนะคะรายการที่29ขออภัยที่ไม่ทราบชื่อหลวงพ่อนะคะพี่ หนูจำไม่ได้จริงๆค่ะพี่ขออภัยด้วยนะคะ ต่อไปค่ะรายการที่30จ้ะพี่จ๋า รายการที่30เหรียญหลวงพ่อคูณเจริญพรบนจ้ะพี่ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะรายการที่30เจริญพรบนจ้ะพี่จ๋าเมตตามหานิยมนะคะ วัดบ้านไร่ปี36ค่ะพี่ ต่อไปค่ะรายการที่31จ้ะพี่ รายการที่31เหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ วัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยรายการที่31จ้ะพี่จ๋า ต่อไปค่ะรายการที่32จ้ะพี่ รายการที่32เหรียญหลวงปู่ทิมอิสริโกค่ะ เหรียญหลวงปู่ทิมอิสริโกนะคะ วัดแม่น้ำคูเก่านะคะที่ระลึกในงานฝังลูกนิมิตวัดแม่น้ำคูนะคะ รายการที่32จ้ะพี่จ๋า ต่อไปค่ะรายการที่33จ้า รายการที่33เหรียญหลวงปู่ศรี อีกหนึ่งรายการจ้ะพี่ วัดเขาถ้ำบุญนาคจังหวัดนครสวรรค์นะคะปี18จ้ะพี่จ๋า หลวงปู่ศรีรายการที่33จ้ะพี่ ต่อไปค่ะรายการที่34เหรียญหลวงปู่สวงค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่สวงรายการที่34นะคะ รุ่นหนึ่งเทวดาเล่นดินนะคะพี่ ต่อไปค่ะรายการที่ 35จ้ะพี่จ๋า รายการที่ 35หลวงพ่อคงค่ะ เหรียญหลวงพ่อคงวัดชำป่างามนะคะ ปี 2483จ้ะพี่จ๋าฉะเชิงเทรานะคะพี่ รายการที่ 35ต่อไปค่ะ รายการที่ 36จ้ะพี่จ๋า รายการที่ 36เหรียญพ่อท่านนุ้ยนะคะ ปี 2479จ้ะพี่ เหรียญพ่อท่านนุ้ยปี 2479นะคะ รายการที่ 36จ้ะพี่จ๋า ต่อไปค่ะรายการที่ 37นะคะ เหรียญพระครูทองสุข อินทโชโต เหรียญพระครูทองสุขรายการที่ 37จ้ะพี่ วัดตโนดหลวงปี 2498นะคะ ต่อไปค่ะพี่รายการที่ 38จ้ะพี่จ๋า รายการที่ 38เหรียญหลวงพ่อทบจ้ะพี่ เหรียญหลวงพ่อทบนะคะ วัดจันนิมิตร อันนี้อะไรไม่ใช่ ขออภัยค่ะ วัดพระพุทธบาทชนแดนนะคะ รายการที่ 38จ้ะพี่จ๋า วัดพระพุทธบาทชนแดนหลวงพ่อทบจ้ะพี่ ต่อไปค่ะรายการที่ 39จ้ะพี่จ๋า เหรียญพระอาจารย์มั่นจ้ะพี่ เหรียญพระอาจารย์มั่นรายการที่ 39นะคะ ต่อไปจ้ะพี่รายการที่ 40จ้ะ รายการที่ 40หลวงปู่ดูจ้ะพี่จ๋า เหรียญหลวงปู่ดูวัดสแกจ้ะพี่ จังหวัดอยุธยานะคะ รายการที่ 40 ต่อไปค่ะ รายการที่ 41 จ้ะพี่ รายการที่ 41 เหรียญหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตารามอีกหนึ่งรายการนะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญกลมจ้ะพี่จ๋า เหรียญกลมหลวงพ่อกวยนะคะ จังหวัดชัยนาท ต่อไปค่ะ รายการที่ 42 จ้ะพี่ เหรียญโอภาสีจ้ะพี่จ๋า รายการที่ 42 เหรียญโอภาสีจ้ะพี่ ปี 2497 นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 43 จ้า เหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดจ้ะพี่จ๋า เหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ ด้านหลังเป็นวัดสะแก หลวงปู่ดู่ปี 32 นะคะพี่ รายการที่ 43 นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 44 รายการที่ 44 นะคะ เหรียญหลวงปู่ศรีค่ะ อีกหนึ่งรายการนะคะ รุ่นพิเศษจ้ะพี่จ๋า ปี 18 นะคะ วัดเขาถ้ำบุญนาค อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์นะคะ โอ้ วันนี้หลวงปู่ศรีเยอะนะพี่เนาะ รายการที่ 44 นะคะ หลวงปู่ศรีจ้ะพี่จ๋า ต่อไปค่ะ รายการที่ 45 รายการที่ 45 หลวงพ่อทบอีกหนึ่งรายการจ้ะพี่ หลวงพ่อทบอีกหนึ่งรายการนะคะ รุ่น 1 จ้ะพี่จ๋า รุ่น 1 นะคะ ปี 17 จ้ะพี่จ๋า ต่อไปค่ะ รายการที่ 46 จ้ะพี่ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจ้ะพี่จ๋า เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ารายการที่ 45 ขออภัยค่ะ 46 จ้ะ ด้านหลังจะมีรอยจารรอยอักขระนิดหน่อยนะคะพี่ ต่อไปค่ะ รายการที่ 47 จ้ะพี่ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนอีกหนึ่งรายการค่ะ เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนอีกหนึ่งรายการ รายการ ไม่ใช่วัดเชิงเลนจ้ะพี่ ขออภัยด้วยนะคะ วัดบพิตรพิมุขค่ะ ขออภัยพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ รายการที่ 47 หลวงปู่ไข่วัดบพิตรพิมุข บพิตรพิมุขค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 48 นะคะพี่ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะพี่จ๋า เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง รายการที่ 48 นะคะ ปี 2469 จ้ะพี่จ๋า ต่อไปค่ะ รายการที่ 49 จ้ะพี่ เหรียญหลวงพ่อดำค่ะ ปี 2459 57 หรือ 59 สักตัวแล้วเนาะพี่เนาะ ดูไม่ออกค่ะ รายการที่ 49 นะคะ เหรียญหลวงพ่อดำค่ะ นี่หลวงพ่อดำนี่เป็นวัดภาคใต้หรือเปล่าคะพี่ ผิดถูกขออภัยด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 50 รายการที่ 50 รายการสุดท้าย เหรียญหลวงพ่อจาดจ้ะพี่จ๋า รายการที่ 50 รายการสุดท้าย เหรียญหลวงพ่อจาดจ้ะพี่ ผิดถูกประการใดขออภัยพี่ๆ ทุกๆ ท่านด้วยนะคะ รับชมไม่ชัดชมไม่ทันขอรูปภาพเพิ่มเติม แอด ID Line นะคะ แอด ID Line ได้ที่ yo010940yo นะคะ หรือพี่ๆ ท่านใดสะดวกโทร โทรได้ที่เบอร์ 062-710-1745 นะคะ หรือพี่ๆ ท่านใดสะดวกแคปหน้าจอสแกน QR Code Line ได้เลยนะคะ น้องอายพระบ้าน EP ที่ 1 300 บาททุกรายการ ส่งฟรีมีปลายทางนะคะพี่ ขอขอบคุณพี่ๆ ทุกๆ ท่านเลยนะคะ ที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าจ้ะพี่จ๋าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ